ก็สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง Chainsaw Man และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็คุยกันหลังอ่านมังงะ Chainsaw Man ในตอนที่ 121 นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้อ่านมังงะตอนนี้ก็สามารถไปอ่านได้ที่แอปพลิเคชันมังงะพลัสนะครับผมโดยจากในตอนที่แล้วนะครับก็ได้มีการเปิดตัวนายูตะอย่างเป็นทางการนะครับเราเนี่ยก็ได้รู้นิสัยใจคอของนายูตะนะครับว่าเป็นเด็กยังไงเดนจิเลี้ยงมาให้เติบโตเป็นเด็กที่ดีหรือเปล่านะครับโดยนิสัยของนายูตะแบบคร่าวๆเนี่ยจะบอกว่าเป็นเด็กที่ค่อนข้างมีความเป็นปีศาจสูงเหมือนกันนะครับเพราะด้วยความที่เธอเป็นปีศาจควบคุมใช่ไหมก็จะมีนิสัยแบบชอบบงการคนอื่นนะครับชอบเห็นคนอื่นเนี่ยอยู่ต่ำกว่าตัวเองและยิ่งเดนจิเนี่ยนายูตะจะค่อนข้างหึงหวงมากๆเพราะเหมือนว่าเดนจิจะเป็นสิ่งเดียวที่นายูตะไม่สามารถบงการได้หรือเปล่าก็เลยมีความหึงหวงเดนจิมากๆนะครับพอเห็นว่าเดนจิเนี่ยไปยุ่งกับผู้หญิงคนอื่น หรือว่าไปเชื่อฟังผู้หญิงคนอื่นเนี่ยมันก็ทำให้นายูตะรู้สึกไม่พอใจนะครับก็เลยทำให้นายูตะได้เข้ามาทลายความสัมพันธ์ของเดนจิกับมิทากะอาสะจนเรียกได้ว่าเหมือนจะกลับมาคืนดีกันไม่ได้ก็ว่าได้นะครับผมคือนายูตะเนี่ยสั่งห้ามเดนจิไม่ให้ไปยุ่งกับมิทากะเลยนะครับเพราะว่านายูตะเนี่ยได้กลิ่นไม่ดีจากตัวมิทากะนะครับก็เลยได้สั่งให้เดนจิเลิกยุ่งกับมิทากะไปเลยนะครับผมเพราะว่านายูตะก็เหมือนจะเป็นห่วงเดนจิด้วยแหละเพราะนายูตะบอกว่าผู้หญิงที่เข้ามาหาเดนจิตลอดเนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยเข้ามาแล้วก็พยายามจะฆ่าเดนจิทั้งนั้นนะครับดังนั้นนายูตะเนี่ยก็เหมือนเป็นห่วงเดนจินะครับก็เลยสั่งแยกเดนจิกับมิทากะออกจากกันนะครับผมคือเหมือนตอนนี้ทั้งเดนจิแล้วก็มิทากะอกหักทั้งคู่เลยนะเดนจิเนี่ยคืออกหักแบบรู้ตัวนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นส่วนมิทากะเนี่ยเหมือนจะอกหักแบบไม่รู้ตัวนะครับเพราะว่าเธอเนี่ยโดนนายูตะควบคุมความทรงจำนะครับทำให้ความทรงจำเนี่ยกลับไปในตอนรอเดนจิมาตามนัดแล้วก็ไปเดทกันนะครับแต่ว่าเดนจิเนี่ยก็ไม่มาตามนัดนะครับซึ่งมันเป็นแผนของนายูตะนะครับที่ได้ควบคุมความรู้สึกของมิทากะนะครับทำให้มิทากะเนี่ยเข้าใจว่าเดนจิเทเธอแล้วนะครับเดนจิไม่ได้ชอบเธอไม่ได้สนใจเธอก็เลยทำให้มิทากะเหมือนจะเข้าใจในตัวเองว่าเธอเนี่ยไม่ได้มีความสำคัญต่อเดนจิอะไรประมาณนี้นะครับแล้วในท้ายตอนที่แล้วนะครับจู่ๆโยชิดะเนี่ยก็ได้เข้ามาชวนมิทากะคุยนะครับแต่ว่าในมังงะตอนที่แล้วเนี่ยมีการแปลผิดพลาดนะครับจากทางมังงะพลัสของภาษาไทยนะคือเขาแปลว่าขอคบหน่อยได้ไหมใช่ไหมครับแต่ว่าคำที่โยชิดะพูดจริงๆนะครับก็คือเธอเนี่ยช่วยมากับฉันหน่อยได้ไหมไม่ได้เป็นการขอคบนะครับแต่โยชิดะเนี่ยเข้ามาชวนมิทากะว่าเธอเนี่ยช่วยมากับฉันสักครู่ได้ไหมช่วยมากับฉันหน่อยได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับโยชิดะไม่ได้ขอมิทากะคบแต่อย่างใดแล้วพอเปิดมาในตอนนี้นะครับมิทากะเนี่ยก็ว่างอยู่แล้วนะครับเธอเนี่ยก็ได้มาตามคำเชิญของโยชิดะนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้มาคุยกันในห้องแผนกนักล่าปีศาจในโรงเรียนนะครับซึ่งโยชิดะเนี่ยก็เอาพวกกาแฟมาเสิร์ฟมิทากะนะครับมิทากะเนี่ยก็ได้ถามนะครับว่าเอากาแฟมาเสิร์ฟแบบเนี้ยมันจะไม่เป็นเลยเหรอนี่มันเป็นกาแฟของพวกแผนกนักล่าปีศาจในโรงเรียนนะโยชิดะเนี่ยก็เลยได้บอกนะครับว่าไม่เป็นเลยหรอกเพราะว่าเธอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกแผนกนักล่าปีศาจในโรงเรียนเหมือนกัน ซึ่งมิทากะเนี่ยก็ยังงงอยู่นะครับว่าทำไมโยชิดะเนี่ยต้องเข้ามาคุยกับเธอด้วยมิทากะเนี่ยก็ได้คิดนะครับว่าโยชิดะเนี่ยเป็นเด็กนักเรียนที่ว่ากันว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเด็กนักเรียนม.ปลายเนี่ยแต่ว่าเป็นเด็กม.ปลายที่ได้ทำงานในองค์กรนักล่าปีศาจทางการเป็นผู้ชายที่ได้ปฏิเสธคำบอกรักของฉันไปแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นคนที่สนิทสนมกับเดนจิอยู่กับเดนจิบ่อยๆเป็นคนที่น่าจะยุ่งมากๆแต่ว่าทำไมเขาเนี่ยต้องมาเสียเวลากับคนอย่างฉันกันนะมิทากะเนี่ยก็ได้คิดไปคิดมานะครับว่าทำไมโยชิดะเนี่ยต้องมาคุยกับเธอด้วยจนมิทากะเนี่ยเริ่มเกิดความมั่นขึ้นมานะครับมิทากะเนี่ยเริ่มคิดว่าหรือจริงๆแล้วโยชิดะเนี่ยจะชอบเธอโยชิดะเนี่ยก็ได้บอกกับมิทากะนะครับว่าเมื่อกี้ฉันเนี่ยเห็นเธอยืนคุยพึมพำอยู่คนเดียวที่หน้าประตูโรงเรียนเนี่ยเธอเป็นอะไรหรอมิทากะเนี่ยก็เลยได้บอกไปนะครับว่าก็พูดคุยเรื่องชีวิตนั่นแหละฉันคิดว่าการมีชีวิตอยู่คนเดียวเนี่ยมันใช้ชีวิตได้ง่ายกว่าโยชิดะเนี่ยก็เลยได้บอกกลับไปนะครับว่าฉันไม่รู้หรอกนะว่าทำไมเธอเนี่ยต้องพูดคุยกับตัวเองคุยคนเดียวด้วยแต่ว่าฉันเนี่ยก็คิดเหมือนเธอนะเพราะว่าการที่มนุษย์อยู่ร่วมกับคนอื่นเนี่ยมันสบายกว่าถ้าเกิดว่ามองในแง่ของผลลัพธ์ความสำเร็จแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรรองรับได้ว่าจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนอื่นได้ตลอดไปยิ่งยุคสมัยนี้แล้วเนี่ยเราสามารถติดต่อกันกับคนอื่นด้านเดียวได้ผ่านหนังสือหรือว่าทีวีมีชีวิตอยู่คนเดียวเนี่ยก็เลยมีความเสี่ยงน้อยกว่ามิทากะที่ได้ยินคำพูดของโยชิดะนะครับมิทากะเนี่ยก็ได้กลับมาคิดกับตัวเองอีกนะครับว่าอะไรกันเจ้าหมอนี่มันเห็นด้วยกับแนวคิดของเราเหรอเนี่ยชัดเลยเจ้าหมอนี่ชอบฉันจริงๆด้วยจะเอาไงดีล่ะก็คือแนวคิดของมิทากะนะครับเธอเนี่ยคิดว่าอยู่คนเดียวดีกว่าอยู่เป็นกลุ่มนะครับปกติเนี่ยมนุษย์ถ้าเกิดว่าอยู่เป็นกลุ่มเนี่ยมันจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จอะไรได้มากกว่าใช่ไหมแต่ว่าสำหรับมิทากะเนี่ยเธอคิดว่าถ้าเกิดอยู่เป็นกลุ่มเนี่ยเธออาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของเธอกับเพื่อนหรือว่าของเพื่อนของเพื่อนอะไรแบบเนี้ยมันพังได้นะครับดังนั้นมิทากะเนี่ยก็เลยเลือกที่จะอยู่คนเดียวมากกว่านะครับเพราะรู้สึกว่าอยู่คนเดียวเนี่ยมันมีความสบายใจมากกว่ามีความเสี่ยงน้อยกว่าในการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับและตอนนี้เหมือนโยชิดะเนี่ยก็จะมีแนวคิดคล้ายๆกับมิทากะนะครับมิทากะเนี่ยเลยคิดว่าชัดเลยเจ้าหมอนี่ชอบฉันแล้วโยชิดะเนี่ยก็ได้บอกกับมิทากะไปต่อนะครับว่าดีจังเลยนะที่พวกเราเนี่ยมีความคิดเห็นตรงกันมิทากะฉันเนี่ยมีเรื่องที่อยากจะบอกกับเธอมาตลอดเลยมิทากะเนี่ยก็เริ่มหน้าแดงแล้วนะครับเพราะรู้สึกว่าโยชิดะเนี่ยต้องมาสารภาพรักแน่นอนนะครับและโยชิดะเนี่ยก็ได้บอกความในใจที่อยากจะบอกมาตลอดนะครับโยชิดะเนี่ยได้บอกกับมิทากะว่ามิทากะเธอเนี่ยช่วยอย่ามายุ่งกับเดนจิอีกได้ไหมซึ่งมิทากะที่ได้ฟังเนี่ยก็ถึงกับช็อตเลยนะครับว่าอะไรนะทำไมล่ะทำไมกันโยชิดะเนี่ยก็ได้บอกต่อนะครับว่าฉันเนี่ยไม่ขออธิบายแล้วกันว่าทำไมเธอเนี่ยอยากจะตีความยังไงก็ตามใจเธอวันนี้โชคดีจังที่เราเนี่ยได้คุยกันฉันเนี่ยขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบายแล้วโยชิดะเนี่ยก็ไปเลยนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าโยชิดะเนี่ยเข้ามาตอกย้ำมิทากะไปเต็มๆนะครับว่าอย่ามายุ่งกับเดนจิแต่คือผมงงนะครับเพราะว่าคนที่พามิทากะกับเดนจิมาเจอกันเนี่ยมันก็คือโยชิดะนะครับโยชิดะเนี่ยพาเดนจิไปรู้จักกับมิทากะนะครับแต่พอมาตอนนี้โยชิดะบอกว่ามิทากะเธอเนี่ยเลิกยุ่งกับเดนจิไปซะนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรของมันแล้วตอนนี้ก็ได้ตัดไปทางเดนจิกับนายุตะนะครับซึ่งเดนจิของเราเนี่ยก็นอนซมเลยนะครับอารมณ์เหมือนคนเพิ่งอกหักมานะครับนายุตะเนี่ยก็ได้มาบอกกับเดนจินะครับว่าเดนจิมีกลิ่นอันตรายนะเป็นกลิ่นที่ไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนด้วยต้องเป็นกลิ่นของปีศาจที่อันตรายม มากๆแน่ถึงเวลาไปแล้วเชนซอแมนออกไปปราบปีศาจเร็วแต่ว่าเดนจิในตอนนี้คือไม่มีใจกระตือรือร้นออกไปต่อสู้แล้วนะครับคือแบบนอนซมนอนเบื่อนะฮะเดนจิเนี่ยได้บอกกับนายุตะนะครับว่าจะว่าไงดีล่ะฉันเนี่ยรู้สึกหมดไฟที่จะเป็นเชนซอแมนแล้วแหละนายุตะเนี่ยก็เลยได้บอกกลับไปนะว่าทำไมล่ะฉันไม่ยอมนะเธอเนี่ยต้องเป็นเชนซอแมนเดนจิเนี่ยก็เลยได้บอกกลับไปว่าก็ถึงจะเป็นเชนซอแมนไปต่อให้ฉันทำความแตกคนรู้ว่าฉันคือเชนซอแมนแต่สุดท้ายนายุตะเนี่ยก็น่าจะเป็นคนเข้ามาขัดขวางฉันอยู่ดีฉันเนี่ยก็ไม่น่าจะมีแฟนหรอกนายุตะเนี่ยก็เลยได้บอกกลับไปนะครับว่าแต่ฉันเนี่ยอยากเห็นเดนจิต่อสู้ฉันอยากเห็นเชนซอแมนต่อสู้แล้วก็งอแงนะครับตื้อให้เดนจิเนี่ยออกไปต่อสู้เดนจิเนี่ยก็เลยได้บอกไปนะครับว่าสงสัยชาติเนี้ยฉันเนี่ยคงไม่มีแฟนแน่ๆนายุตะเนี่ยก็เลยได้บอกกับเดนจิไปว่าแต่ว่านะเดนจิเชนซอแมนเนี่ยมีคนชอบเยอะแยะมากมายเลยมีคนเนี่ยให้ความรักกับเชนซอแมนเยอะกว่าแฟนอีกแบบเนี้ยมันไม่ดีกว่าหรอเดนจิเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วนะครับว่าเป็นเชนซอแมนเนี่ยมันก็มีคนชอบมีคนแบบรักเยอะมากมายนี่เดนจิก็เลยได้บอกว่าได้ดีสิมันก็ดีสิแบบนี้แล้วดูเหมือนเดนจิเนี่ยก็จะมีไฟกลับมาต่อสู้กลายเป็นเชนซอแมนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อออกไปปราบปีศาจที่อันตรายที่นายุตะเนี่ยได้กลิ่นนะครับเป็นปีศาจที่ไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนน่าจะเป็นปีศาจที่อันตรายมากๆนะครับแล้วตอนนี้ก็ได้ตัดกลับไปทางมิทากะนะครับซึ่งมิทากะเนี่ยหลังจากงงๆนะครับว่าอะไรกันตอนแรกนึกว่าโยชิดะจะมาสารภาพรักสุดท้ายโดนบอกว่าอย่าไปยุ่งกับเดนจิมิทากะก็เดินกลับบ้านไปแบบหงอยๆนะครับแล้วก็มีความคิดลบๆอยู่ในหัวเต็มไปหมดมิทากะเนี่ยได้คิดกับตัวเองนะครับว่าคิดเอาเองว่าเขาชอบฉันเข้าใจผิดเองเจ็บปวดเองถ้าต้องรู้สึกแบบนี้มีชีวิตอยู่คนเดียวคงดีกว่าจริงๆที่สำคัญฉันเนี่ยก็ไม่ได้มีข้อดีอะไรเลยนี่ฉันมีชีวิตอยู่ไปเพื่ออะไรเนี่ยทั้งที่คิดถึงแต่เรื่องตัวเองแต่พอเหงาก็กลับโหยหาคนอื่นนี่ต้องเรียกว่าอวดดีจริงไหมซึ่งโยรุเนี่ยก็ได้โผล่มาบอกกับมิทากะนะครับว่าฉันเองเนี่ยก็รู้สึกว่าอาสาเป็นคนอวดดีนะแต่เธอเนี่ยจะไม่คิดลบไปหน่อยหรอมิทากะเนี่ยก็เลยได้บอกกลับไปว่ามันเหนื่อยยังไงก็ไม่รู้นะกับตัวเองที่ไม่สามารถสร้างความสัมพันธ์กับมนุษย์คนอื่นได้หรือว่าฉันเนี่ยควรจะตายไปดีกว่าและในตอนนั้นเองนะครับระหว่างที่มิทากะเนี่ยกำลังแบบคิดแย่ๆกับตัวเองนะครับจู่ๆเนี่ยมันก็ได้มีใครไม่รู้นะครับตกมาจากอาคารแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็ตายต่อหน้าต่อตาของมิทากะเลยและในตอนนั้นเองเนี่ยเหมือนโยรุก็ได้ทำการสลับร่างกับมิทากะขึ้นมานะครับแล้วก็ได้บอกว่าชักแปลกๆแล้วอาสะถอยกันเถอะแล้วภาพที่เราเห็นตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับที่มีผู้คนเนี่ยออกมายืนทำหน้านิ่งๆจ้องมองมาที่มิทากะกับโยรุนะครับแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับผมสำหรับ Chainsaw man ในตอนที่ 121 ซึ่งในตอนนี้เรียกได้ว่ามิทากะของเราเนี่ยคืออย่าง sad เลยนะครับในตอนที่แล้วเนี่ยเหมือนเพิ่งผิดหวังกับเดนจิไปใช่ไหมพอมาในตอนนี้โดนโยชิดะตอกไปอีกหนึ่งหมัดนะครับคือเศร้าจัดมีความคิดว่าอยากตายกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งผมรู้สึกว่าความคิดอยากตายของมิทากะเนี่ยมันอาจจะเป็นสะพานที่เชื่อมโยงไปถึงปีศาจตัวที่เรากำลังได้เห็นหลังจากนี้ก็คือปีศาจความตายนั่นเองนะครับจากสัมผัสของนายุตะนะครับที่นายุตะเนี่ยสัมผัสได้ว่าเธอเนี่ยรู้สึกว่ามันมีปีศาจที่อันตรายมากๆเป็นกลิ่นที่แบบไม่เคยพบไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นกลิ่นที่อันตราย สุดๆนะครับผมเลยคิดว่าไอปีศาจตัวที่นายุตะเอ่ยถึงเนี่ยมันน่าจะเป็นปีศาจตัวเดียวกันกับที่มิทากะกับโยรุเจออยู่ในตอนนี้นะครับแล้วมันคงเป็นปีศาจความตายหรือเปล่านะครับเพราะว่าสิ่งที่จะทำให้ปีศาจควบคุมเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นอันตรายได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็คงเป็นปีศาจที่อยู่เหนือกว่าปีศาจควบคุมครับก็คงหนีไม่พ้นปีศาจความตายนั่นเองแถมตอนนี้มิทากะเนี่ยก็เริ่มมีความคิดประมาณว่าอยากตายอยู่ไปเพื่ออะไรซึ่งถ้าเกิดว่าเราจำกันได้ตอนที่ปีศาจความหิวโหยปรากฏตัวออกมาเนี่ยครับมิทากะเนี่ยก็จะมีความรู้สึกแบบหิวโหยอะไรแบบนี้ใช่ไหมดังนั้นผมเลยคิดว่ามันอาจจะเป็นคำใบ้บอกเรานะครับว่าในตอนหน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นปีศาจความตายนั่นเองซึ่งถามว่าถ้าเกิดปีศาจความตายออกมาเนี่ยมันเร็วไปไหมผมว่ามันก็ไม่เร็วหรอกผมว่าเชนซอแมนในภาค2เนี่ยเขาน่าจะเน้นที่จตุอาชานะครับพวกปีศาจที่ในภาคแรกมาคิมะอยากจัดการอ่ะผมว่าในภาคเนี้ยเราเนี่ยน่าจะได้เห็นปีศาจใน4จตุอาชาเนี่ยออกมาครบทุกคนนะครับตอนนี้ก็เหลือแค่ปีศาจความตายนะครับถ้าเกิดว่าตอนหน้าปีศาจความตายออกมาจริงๆก็ครบแล้วนะครับหลังจากนี้ก็อยู่ที่การดำเนินเรื่องเนาะว่าปีศาจตัวไหนจะเป็นตัวดีใครจะสู้กับใครอะไรยังไงนะครับก็ต้องรอติดตามกันซึ่งจากแค่ภาพที่ออกมาในตอนนี้ก็มีแฟนๆ Chainsaw Man เนี่ยคาดเดากันนะครับว่าผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงกลางเนี่ยที่ใส่ชุดดำเนี่ยน่าจะเป็นปีศาจความตายนะครับเพราะว่าดูโดดเด่นสุดเลยซึ่งผมว่ามันก็มีความเป็นไปได้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเธอคือปีศาจความตายจริงๆเนี่ยมันก็จะเข้าคอนเซปต์เลยนะครับปีศาจในจตุอาชาเนี่ยต้องมาในคราบสาวน้อยใส่ชุดนักเรียนอะไรแบบนี้นะครับผมก็ต้องมารอดูกันว่าเธอจะเป็นเพียงแค่ตัวประกอบหรือว่าจะเป็นปีศาจความตายส่วนทางด้านโยชิดะเนี่ยถามว่าทำไมต้องมาบอกให้มิทากะเลิกยุ่งกับเดนจิด้วยซึ่งผมว่ามันก็มีเหตุผลอยู่2อย่างนะครับอย่างแรกก็คืออาจจะไม่อยากให้มิทากะเนี่ยรู้ตัวจริงนะครับว่าเดนจิคือเชนซอแมนถ้าเกิดว่าสนิทสนมกันมากขึ้นเนี่ยมิทากะก็คงรู้ตัวจริงของเดนจิอะไรแบบนี้นะครับส่วนอย่างที่2เนี่ยก็คือโยชิดะเขาอาจจะเป็นเชนซอแมนตัวปลอมที่ฆ่ายูโกะนะครับก็เลยไม่อยากให้มิทากะเนี่ยเข้ามายุ่งนะครับเพราะว่าถ้าเกิดมิทากะรู้ตัวจริงของเชนซอแมนเขาอาจจะเป็นคนลงมือฆ่ามิทากะก็เป็นไปได้นะครับอันนี้มันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะถ้าเกิดว่าใครอยากฟังเต็มๆเนี่ยก็สามารถไปหาคลิปดูได้นะครับผมเคยทำไปแล้วเนาะก็มารอดูกันนะครับว่าปีศาจที่มันโผล่มาท้ายตอนเนี้ยมันคือปีศาจอะไรเราเนี่ยน่าจะได้เห็นเดนจิขี่ม้าขาวมาช่วยมิทากะจากปีศาจตัวนี้ก็เป็นไปได้นะครับก็ต้องมารอติดตามกันโอเคก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ